บวช
อืมใช่
สวัสดีครับ คุณป้ามาครับ
ก็ไม่เป็นไรหรอก
เป็นไร
คุณป้ามาร้านขนมครกโบราณนะครับ แต่ว่าคนนี้ไม่โบราณนะครับ ทันสมัยมาก นี่มีผัดไทยเหรอครับนี่ อันนี้ผัดไทยใช่ไหมครับ คุณป้า
จ้าผัดไทยจ้า
ครับผมผัดไทย
โอ้น่าทานมากๆเลยครับ
คนไทยผัดนะ
เนี่ยสวยงามมากๆเลย
จ้า
อย่าลืมว่าผัดไทยคนไทยผัดนะ
ผัดไทยคนไทยผัดนะครับนี่ อยากส่งออนไลน์ได้เด้เนาะ <laughs> ส่งออนไลน์ อันนี้ส่งออนไลน์ไม่ได้นะครับ
ออนไลน์ไม่ได้ครับ
แต่มี Grab ไหม
เพราะว่า
ท่านมี Grab ไหม Grab ส่งอ่ะ
ไม่มี
แกร็บไม่มี
<laughs> Grab อ่ะ
แก
ไม่มีส่งครับ
ไม่มี
ผัดไทยคนไทยผัด เลยมา
นี่ครับ คุณป้ามาขายอยู่นานหรือยังครับนี่
กี่เดือนคะประมาณ 2 เดือน
เดือนที่สองเข้า
อ๋อเดือนที่สอง
เดือนที่สอง
ครับ
นะครับ
เดือนที่สองเข้าแล้วนะคะ
แล้วเป็นไงมั่งครับ มาขายที่ตลาดบ้านลุงพลเนี่ย
ก็ดีครับ
ก็ดีใช่ไหมเป็นเพราะอะไรเราถึงได้มาขายอยู่นี่
ครับ <laughs> ไม่รู้คงอยากได้ตังค์อันแรกคงอยากได้เงินก่อนแต่พอมาแล้วมันรู้สึก
เป็นเพราะบุญเนาะ
แต่ยอดดีกว่าที่ขายที่เดิมไหมครับ
ครับ ก็ดีขึ้นอยู่ครับ
จ้าดีขึ้นค่ะ
ดีกว่า
ครับมีคนรู้
แรกๆมาเราก็หวังอยากจะได้ตังค์เลยเนาะค้าขายอ่ะ
ครับ แต่ไปมาก็มีอย่างอื่นด้วย
ตรงไหนทำเลดี ครับ
เกิด
อยู่ไปอยู่มามีอย่างอื่นด้วยนี่มีอะไรครับ
ผูกพันนะ
ความผูกพัน
ครับก็มีมา
ครับ ครับ
ลุง
ผูกพัน
ได้มาเห็นหน้าตาลุงพลแล้วก็
พลแกก็อัธยาศัยดี มาแรกๆแกก็ช่วยขายด้วย
โอ้
โอเค ลุงพลนี่แกช่วยขายของด้วยนะคะ
ผมขายของ
มาช่วยขายของด้วยเหรอครับ
จ้า จ้า
โอ
ช่วยขายข้องเรียกลูกค้ามาซื้อขนมครก
ครับ
แกไม่ถือตัวเพราะว่าแกคุยด้วยแกก็คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ด้วยจ้ะแก
ครับ
เขาก็พ่อค้า
ไม่ถือตัวเลยค่ะ
อ๋อ ไม่ถือตัวเลย
จ้า
ก่อนหน้านี้คือเราก็ไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับ
จ้าไม่รู้จัก
กับลุงพลนะ
กันมาก่อนเลยจ้ะ
ครับ
เขา ลุงพลก็เป็นพ่อค้าเก่า ก็เลยคุยกันได้เขาก็เป็นพ่อค้าเก่า
อืม
เป็นพ่อค้าเก่าขายไก่ย่าง
ครับ
ตามตลาด
แกเขาบอกว่าแกก็ค้าขายมาก่อน
ครับ
ดูเหมือนว่าชีวิตจะเหมือนกันค่ะก็เลยแกเล่า
อ๋อชีวิตเหมือนกันก็เลย
ให้ฟังก็เลยโอ้ชีวิตเหมือนกันเลยอะคล้ายๆกันก็เลย
เข้าใจ
เข้าใจกัน
ครับ
สู้ด้วย
ก็เหมือนเรามีบุญวาสนาร่วมกัน
จ้าแกก็ จ้าแกก็เคยลำบากเขาก็ลำบากเราก็จะเหมือน
ครับ
ลำบากเหมือนกันเลย
ครับ
เคยชีวิตเหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็เลยเข้าใจกัน
ครับ คนเราได้มีบุญมีวาสนาร่วมกัน มันก็ได้มาทำอะไรร่วมกันแบบนี้แหละเนาะ
จ้า จ้า
ครับครับ
นะครับ ก็เหมือนพวกผมนี่แหละ พวกผมก็
มันรักแกน่ะพูดง่ายๆอ่ะ
ค งมีบุญวาสนาร่วมกันแหละ ถึงได้มารู้จัก
จ้า เนาะ
เนาะได้มา
ก็
<laughs> เที่ยวบ้านกกอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันมีสิ่งดึงดูดใจเราให้เราอยากมาไงครับ
ใช่ มันดึงดูดคืออย่างว่านั่น
ครับ พอได้ยินข่าวได้ฟังโน่นฟังนี่เราก็โอ้อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนั้นนะครับ
จ้ะ ใช่ มาเห็นแกก็โอ้ก็ ยังไงล่ะก็รักแกแหละ
ครับ
เนาะ แบบจูงใจมาแบบอยากมานะ
ครับ อยากมาต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะครับเนาะถึงจะรู้
จ้ามาสัมผัสด้วยตัวเองจ้า
ว่ามันเป็นยังไงเพราะบางคนแค่ฟังข่าวแล้วก็เอาไปตัดสินใจเอง
จ้า จ้าใช่อันนี้มาเห็นได้มาคุยกับแกได้มาอะไรก็ภูมิใจ
ครับ ครับ
ว่าโอ้ชีวิตของแกเป็นยังไง
ครับ
ต้องมาดูด้วยตัวเอง
ต้องมาดูด้วยตัวเอง
ใช่ครับต้องมาดูด้วยตัวเอง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นเนาะคุณป้าครับ
จ้า ก็เลย
คำโบราณไม่ผิด
ครับ
ทำโบราณไม่ผิด
คำโบราณไม่ผิด
จ้า
ครับ มันสามารถพิสูจน์ได้
จ้า
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณลุงคุณป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ